แอล จี บี ที ไม่จำเป็นต้องสวย ไม่จำเป็นต้องผอม คุณจะอ้วนก็ได้นะ คุณจะสูงต่ำดำขาว แล้วคุณจะเรียนจบสูงจบไม่สูง เรียนมหาวิทยาลัยหรือจะไม่เรียนก็ได้ ขอให้คุณเป็นมนุษย์คนหนึ่งก็พอแล้ว ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คนไทยที่ณวันนี้เนี่ยมีคนรุ่นใหม่ที่เข้าใจประเด็นความเสมอภาคมากขึ้น แต่สังคมไทยอ่ะใจดีแค่บางส่วนกับ แอล จี บี ที ปัญหา แอล จี บี ที ยังมีอีกหลายมิติที่จะต้องมีการแก้ ประเด็นเนี่ยเรื่องการเจริญเติบโตในหน้าที่การงานของกลุ่ม แอล จี บี ที มันต้องแยกกลุ่มย่อยด้วย ถ้าเป็นกลุ่มคนข้ามเพศเนี่ยมันก็จะยิ่งเหมือนโดนกดทับลงไปอีกชั้นหนึ่ง ดิฉันขอวิงวอนการขับเคลื่อนเรื่องสิทธิเสรีภาพของ แอล จี บี ที ไม่ได้จบแค่วันนี้ จงขับเคลื่อนและมอบความเป็นมนุษย์คืนให้กับ แอล จี บี ที ทุกคนไปด้วยกันขอบคุณค่ะ ดิฉันปารมี ไวจงเจริญนะคะ ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล แล้วก็ขับเคลื่อนในประเด็นนะคะการศึกษา ชีวิตเนี่ยก็เนาะเป็นครูเป็นติวเตอร์นะคะ แล้วก็สอนหนังสือมาทั้งชีวิต สามสิบ กว่าปี แล้วก็จับพลัดจับผลูวันหนึ่งมาเป็นผู้แทนราษฎรนะคะ วันนี้ที่ดิฉันลุกขึ้นพูด ดิฉันลุกขึ้นพูดด้วยหัวใจ ที่ดิฉันเป็น แอล จี บี ที คนหนึ่ง แล้วก็เกิดขึ้นมาในยุค ห้าสิบ ปีที่แล้วที่สังคมนะคะยังไม่ได้โอบรับ แอล จี บี ที เท่าทุกวันนี้
ค้นพบตัวเองว่าเป็น transgender ได้ยังไงคะ
ค่ะ โอ้แน่นอนต้องเป็นมาตั้งแต่เล็ก ตั้งแต่เด็กๆ เพราะเราก็แน่นอนเนาะรักสวยรักงามใช่ไหมคะ ชอบอะไรที่มันนุ่มนวลอ่อนละมุน ไม่ชอบเล่นที่มันรุนแรงหรือโหดหรือกีฬาอย่างฟุตบอลอย่างเงี้ยไม่ชอบ มัธยมเนี่ยดิฉันเรียนเรียนชายล้วนมัธยมวัดเบญจมาบพิตรมันต้องเรียนวิชาตะกร้อไม่ชอบเลย แล้วก็ครูตีโดนตีด้วยเพราะว่าแบบเราก็ไม่อยากไปเตะท่ามันดูเป็นผู้ชายผู้ชายเนาะครอบครัวที่บ้านพ่อแม่ก็ตีครูที่โรงเรียนก็ตีดิฉันว่าเกี่ยวกับ generation เกี่ยวมากนะฮะเพราะว่าในยุคดิฉันเนี่ย แอล จี บี ที ไม่เป็นที่ยอมรับแน่นอนแล้วก็ดิฉันก็เกิดมาในครอบครัวคนจีนด้วยรอยต่อมสามเข้ามสี่เนี่ยพ่อก็ตอนนั้นก็ยังบีบบังคับจะให้ไปนะเรียนเตรียมทหารด้วยซ้ำแต่โอ้ดิฉันแน่นอนไม่ไปเพราะดิฉันก็ชอบเรียนทางสายสามัญชีวิต แอล จี บี ที เนาะมันก็ต้อง fight ซึ่งแน่นอนก็ดิฉันก็สู้ด้วยการเรียนให้เก่ง คือดิฉันเกิดในในชุมชนแออัดวัดไส้ทองแต่ละแวกนั้นนะแทบไม่มีใครเรียนต่อจนถึงมหาลัยเลยนะฮะเพราะว่านะชีวิตชุมชนแออัดอะเนาะมันปากกัดตีนถีบแล้วก็ท่านในตระกูลของดิฉันเองอ่ะดิฉันเป็นคนแรกเลยที่เรียนจบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสอบเข้าได้เป็นคนแรกนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละก็แน่นอนมันก็เป็นหน้าเป็นตาให้พ่อแม่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะฮะการที่ดิฉันมุ่งมั่นเข้าคณะนี้แล้วก็ดิฉันชอบเป็นครู ดิฉันถือว่าดิฉันประสบความสำเร็จสิ่งหนึ่งนะอันเนี้ย มาตั้งนานแล้วด้วย แล้วก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จก่อนได้มาเป็นสสอีก ก็คือดิฉันได้ทำตามฝัน ได้เป็นครูสอนวิชาสังคมศึกษา แล้วก็เป็นมาทั้งชีวิต แต่มันมีมุมหนึ่งที่อาจอาจมันก็คือไม่ถึงกับ ไปถึงสุดทางของความฝัน คือดิฉันได้เป็นครูแต่เป็นฉันเป็นครูนอกระบบ แต่ดิฉันดิฉันฝันอยากเป็นครูในระบบนะฮะอยากนับเป็นข้าราชการครูนะ แต่แน่นอนเมื่อตอนดิฉันจบเนาะปริญญาตรีครุศาสตร์จุฬาใหม่ๆดิฉันจบปี สามแปด โอ้ย ถ้าเรามองย้อนไปเนาะ แอล จี บี ที ในตอนนั้นกับตอนนี้คนละเรื่องค่ะ คนละเรื่องซึ่งแน่นอนสามสิบกว่าปีที่แล้วมันไม่ได้สามารถแต่งกายตามเพศสภาพได้ไม่มีแน่นอนแม้จะอยากเป็นครูในระบบมากๆแต่ถ้าจะให้ดิฉันต้องเนาะใส่สูทผูกเนคไทไปสมัครสอบครูแค่วินาทีเดียวดิฉันก็รับตัวเองไม่ได้นี่คือสิ่งหนึ่งที่ดิฉัน จะบอกได้ว่าเป็นความขมขื่นนะอาจจะและเป็นสิ่งที่ดิฉันไปถึงความฝันสูงสุดไม่ถึงตรงนี้นิดนึง
คิดว่าการมาทำการเมืองเราจะสามารถเปลี่ยนเรื่องนี้ได้ไหมคะ
ทุกวันนี้ดีขึ้นเยอะนะฮะดีขึ้นเยอะ ดิฉันเชื่อว่าเปลี่ยนได้แต่ ดิฉันเข้าใจสังคมไทยเราอยู่ในระบบเนาะจารีตนิยมอนุรักษ์นิยมเนี่ยมานานอยู่ในอำนาจนิยมมานานมาก นานมาก อาจจะเปลี่ยนฉับพลันทันทีเนี่ยไม่ได้ต้องใช้เวลาหลายๆปีที่ผ่านมานะถ้าใครสนใจเนาะแวดวงการเมืองแล้วก็สังคมวัฒนธรรมแล้วจะเห็นว่าประเด็นต่างๆที่มันเกิดการประทะกันระหว่างชุดความคิดโลกเก่ากับชุดความคิดโลกใหม่เนี่ย ในหลายๆเรื่องเลย มันจะเห็นว่าเกิดการปะทะ ค่อนข้างแรง โดยเฉพาะการฮึดสู้ของฝ่ายอนุรักษ์นิยม ในหลายๆเรื่องนะฮะ
และทั้งที่กำลังสนุกกับการสอน มีความสุขกับการอยู่กับเด็ก แล้วก็รู้ว่ามันยาก ทำไมถึงตัดสินใจมาเป็นสสคะ
ดิฉัน ไม่คิดว่าการเมืองเป็นเรื่องยาก นะ แม้ว่าดิฉันนะเป็นคนอุดมการณ์ประชาธิปไตยชัดเจนแต่ดิฉันเป็นคนเข้าใจ ว่าสังคมมันต้องค่อยๆเคลื่อน มันคงจะไม่สามารถปุบปับ นะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนทั้งสังคมไทยไปสู่สังคมสมัยใหม่และสังคมเสรีนิยมเนี่ย ได้ทันที มันมันจะทำเหมือนยุคอดีตที่แบบบังคับให้ทุกคนคิดเหมือนกันหรืออยู่ยุคเรดการ์ดปฏิวัติวัฒนธรรมยุคเหมาเจ๋อตุงอย่างนั้นเนี่ยมันมันทำไม่ได้แล้วมันผิดหลักการประชาธิปไตยด้วย คือแนวคิดจารีตนิยมหรืออนุรักษ์นิยมที่มีในสังคมไทยดิฉันก็เห็นว่าเขาต้องมีอยู่ และเขามีสิทธิ์ที่จะส่งเสียง เพราะว่าระบอบประชาธิปไตยมันจะต้องมีความหลากหลายมันดิฉันจึงคิดว่าการเมืองไม่ใช่เรื่องยาก และดิฉันก็มีกำลังใจ นะมีกำลังที่จะส่งเสียง เนาะเพราะว่าอย่างหนึ่งอาจจะอาจจะมาจากดิฉันเป็น คนชอบประวัติศาสตร์ คือถ้าเรามองประวัติศาสตร์เราจะเห็นว่า ระบอบประชาธิปไตยอ่ะอย่างในทางต้นแบบคือโลกตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาอังกฤษนะหรือฝรั่งเศสเนี่ยกว่าเขาจะมาสู่จุดที่เป็นประชาธิปไตยเต็มใบในปัจจุบันเนี้ยมันล้มลุกคลุกคลานและมันต้องใช้เวลา มันต้องมีพัฒนาการ ถ้าเอาเป็นตัวอย่างชัดๆง่ายๆเนี่ยผู้หญิงเนี่ยมีสิทธิเลือกตั้งเนี่ย ก็อังกฤษเนี่ยเมื่อสักหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนี้เอง ก็ประมาณสักร้อยปี อันนี้แหละมันเลยทำให้ดิฉันมีกำลังใจว่าสังคมไทยโอเค แม้ว่าเราจะอภิวัตแผ่นดินโดยคณะราษฎรตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้า แต่ในหลังจากนั้นมันมีการช่วงชิงกันไปกันมา ระหว่างเนาะฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่ายอำนาจเก่า อันนี้นี่แหละมันเป็นสิ่งที่ทำให้ดิฉันน่ะมองเนาะพัฒนาการของสังคมไทยอย่างเป็นจริง มองตามความจริงเลยมีกำลังใจมาจากตรงนี้ ผสมกับดิฉันเป็นคนมีกำลังใจในการใช้ชีวิตอยู่แล้ว ดิฉันเป็น เป็นสายฟาดสายวีนค่ะ <laughs> มีกำลังใจอยู่แล้ว
มาถึงอีกเรื่องนึงที่น่าจะดูมีความหวังคือเรื่องสมรสเท่าเทียม อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
แน่นอนดิฉันสนับสนุนเต็มที่นะฮะเพราะว่ามันเป็นสิทธิพื้นฐานเพราะว่าจริงๆมันช้าไปด้วยซ้ำ ช้าไปด้วยซ้ำแต่โอเค ในเมื่อนะมาถึงณจุดนี้แล้ว เราก็ต้องยิ่งส่งเสียงร้องผลักดันให้ออกมาได้ ดิฉันเชื่อว่าเนี่ย แอล จี บี ที หลายคู่เลยที่เขารักกันมาหลายสิบปีโอเคแหละที่ผ่านมาเขาก็อยู่กันได้ บางคนอาจจะบอกเอ๊ะ เนาะไม่เห็นจะเกี่ยวกับพรบนี้เลยกฎหมายนี้เลยเขาก็รักกันได้นี่นะแต่ดิฉันว่ามันเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะที่เขาอยู่กันมาหลายสิบปีแล้วเขาคงจะจูงมือกันไปที่สำนักงานเขตหรือที่ว่าการอำเภอแล้วก็เนาะจดทะเบียนสมรสกันดิฉันว่ามันเป็นสัญลักษณ์คืนสิทธิความเป็นมนุษย์อย่างเสมอภาคให้กับทุกคน แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนในสังคมมาช่วยกันส่งเสียงและมาแปลเป็นพลังที่จะผลักดันเพราะมันต้องมีการแก้กฎหมายอื่นๆตามมาหลังจากนี้
ตอนนี้ดูเหมือนบรรยากาศเนี่ยประเทศไทยจะใจดีกับ แอล จี บี ที มากขึ้น สังคมดูจะยอมรับเรื่องสมรสเท่าเทียมได้ถ้าผ่านจริงๆ อาจารย์คิดว่าสังคมใจดีกับ แอล จี บี ที จริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันยังยังมีอุปสรรคอะไรอีก
ใจดีส่วนหนึ่ง ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณนะคะคนไทยที่ณวันนี้เนี่ยมีคนรุ่นใหม่ที่เข้าใจ ประเด็นความเสมอภาคมากขึ้นแต่สังคมไทยอ่ะใจดีแค่บางส่วนกับ แอล จี บี ที ปัญหา แอล จี บี ที ยังมีอีกหลายมิติที่จะต้องมีการแก้ ประเด็นหนึ่งอ่ะที่ดิฉันก็ขอส่งเสียงเรียกร้องผ่าน People นี้ไปเลยก็คือ เรื่องเกี่ยวกับ Career Path หรือความเจริญเติบโตในหน้าที่การงานของ แอล จี บี ที แอล จี บี ที หลายคนเนี่ยในหลายองค์กรยังโดนกดทับในเรื่องเนี่ยแหละความเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน แล้วประเด็นเนี่ย เรื่องความเจริญเติบโตในหน้าที่การงานของกลุ่ม แอล จี บี ที มันต้องแยกกลุ่มย่อยด้วย นะฮะเพราะว่า ถ้าเป็นกลุ่มคนข้ามเพศเนี่ย มันก็จะยิ่งเหมือนโดนกดทับลงไปอีกชั้นหนึ่ง หญิงข้ามเพศได้ยินว่ารวมถึงชายข้ามเพศด้วยนะที่เขามีเจตจำนงเลยว่าเขาอ่ะจะเลือกแต่งกายตามเพศสภาพของเขา จะไม่กลับไปแต่งตามเพศกำเนิดแล้วอ่ะจะไปสอบเข้ารับราชการน่ะเขาก็ยังไม่สามารถแต่งตามเพศสภาพที่เขาเลือกได้นะอันนี้ก็จุดหนึ่งแล้วและสมมุติเขาไปทำงานแล้ว การจะเจริญเติบโตไปสู่การเป็นหัวหน้าสายงานเลื่อนขั้นขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะค่อนข้างยาก นะยากกว่า แอล จี บี ที ที่ไม่ใช่คนข้ามเพศ นะฮะ แอล จี บี ที ที่อยู่ในเพศกำเนิดตัวเองหรืออย่างเอาง่ายๆคืออย่างถ้าเป็นฝ่ายชายก็ แอล จี บี ที ที่เป็นเกย์ อะไรเงี้ยเนาะ อาจจะมีปัญหาเรื่องความเจริญเติบโตหน้าที่การงานน้อยกว่าคนข้ามเพศ นี่แหละเป็นประเด็นที่ถึงกลับไปที่ดิฉันบอกเลยว่าสังคมไทยใจดีกับกลุ่ม แอล จี บี ที เนี่ยบางส่วนเป็นสิ่งที่จะต้อง พูดกันให้มากขึ้น ก็หวังสังคมไทยในเนาะช่วงเดือนไพรมันที่จะมาถึงนี้ให้มองคนให้เป็นคนในที่ทำงานก็ให้มองที่หน้าที่การงานก็ให้มองที่ความสามารถในการทำงานเขา เนาะอย่าดูแต่เพียง การแต่งกายเนาะหรือเพศสภาพอย่าให้ดูจริงๆดูที่ศักยภาพ
ทีนี้การเป็น transgender ในรัฐสภาต่างจากการเป็น transgender ในโรงเรียนหรือว่าในบริษัทเอกชนยังไงบ้างคะ
คือดิฉันอาจจะต้องพูดว่าณวันนี้ดิฉันต้องขอบคุณ แอล จี บี ที รุ่นพี่ๆในพรรคก้าวไกลนี่แหละที่เหมือนปูทาง นะมาก่อนไม่ว่าจะเป็นครูทันแล้วก็คุณก๊อฟธันวารินนะคะ ทรานส์เจนเดอร์ที่เป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยทำให้ดิฉันเนี่ยก็อาจจะมีปัญหา เนาะถูกสายตามองแบบเหยียดน้อยลงคือมีบ้างแต่น้อยลงเป็นปัญหาที่ยังมีพบในรัฐสภาปัจจุบันเนี่ย ดิฉันว่าที่เป็นปัญหาหนึ่งก็คือจำนวนทรานส์เจนเดอร์เนี่ยยังมีไม่มาก ถ้าเราไปดูในสัดส่วนใช่ไหมคะในสภา แต่จริงๆอ่ะถ้าเราดูสัดส่วนใช่ไหมความหลากหลายทางเพศ gender quota เนี่ยเนาะ ผู้หญิงก็ยังน้อยเลย จริงๆยังไม่ต้องพูดถึงกลุ่มทรานส์เจนเดอร์ ผู้หญิงเนี่ยยังน้อยเลยใช่ไหมคะ ทั้งสภาเราเลยเนี่ย แล้วก็ทรานส์เจนเดอร์ในสภาเนี่ยจริงๆดิฉันกล้าพูดเลยว่ามี เนาะสสที่เป็นทรานส์เจนเดอร์เนี่ยมีพรรคเดียวด้วย นะมีพรรคเดียวคือพรรคก้าวไกล พรรคก้าวไกลทั้งหมดเนี่ยมีสามคน สามคนแล้วคุณไปหารเฉลี่ยเลยนะกับจำนวนสสในสภาห้าร้อยคนเนี่ย เนี่ยมันน้อยมากอยากให้ทุกพรรคพิจารณาประเด็นเรื่อง gender quota ณวันนี้มีแค่พรรคก้าวไกลพรรคเดียว นะ ซึ่งดิฉันเชื่อว่าอีกสามปีข้างหน้าที่จะมีการเลือกตั้ง พรรคก้าวไกลคงจะพิจารณาผู้ลงสมัครนะคะที่เป็น transgender เพิ่มมากขึ้น เนาะอาจจะได้เห็น transgender คนใหม่ๆเนาะเก่งๆมีความสามารถปังๆ เข้ามาเป็นเพื่อนทำงานร่วมกับดิฉันอีก แต่พรรคอื่นล่ะคะดิฉันขอส่งเสียงไปถึงพรรคอื่นๆด้วยให้ท่านพิจารณาเรื่อง นะ gender quota ด้วย คือในตอนที่ดิฉันเรียนจบมาใหม่ๆและทำงานทำงานต่อมาอีกหลายสิบปีเนี่ยดิฉันยังมีความคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าการเป็น แอล จี บี ที เนี่ย มันจะต้องพิสูจน์ตัวเอง ว่าเราต้องเรียนเก่งต้องมีชีวิตเป็นมาตรฐาน นะต้องผอมต้องสวยนะแล้วก็ต้องเรียนเก่งต้องประสบความสำเร็จในชีวิตแต่จริงๆแล้วมาหลังๆเนี่ยตัวดิฉันเองก็ตระหนัก แล้วก็รู้ขึ้นมากับตัวเองว่าจริงๆไม่จำเป็น แอล จี บี ที ไม่จำเป็นต้องสวย ไม่จำเป็นต้องผอมคุณจะไม่สวยคือคุณเป็นคุณเองรูปร่างหน้าตาของคุณน่ะคุณจะอ้วนก็ได้นะคุณจะสูงต่ำดำขาวแล้วคุณจะเรียนจบสูงจบไม่สูงเรียนมหาวิทยาลัยหรือจะไม่เรียนก็ได้ขอให้คุณเป็นมนุษย์คนหนึ่งก็พอแล้ว เป็นตัวของตัวเองและใช้ชีวิตให้มีความสุขพอแล้วค่ะ